สีหน้าออกชัดเก็บไม่อยู่ โพสต์ล่าสุดใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังแม่แฟนปรี๊ดแตกบล็อกว่าที่สะใภ้ ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองเคลื่อนไหวหลังมีกระแสดราม่า unfollow อินสตาแกรมระหว่างแม่หมูพิมผกานายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาแม่หมูก็ได้ออกมาเผยแล้วนะคะ ว่าแม่เป็นคนบล็อก ไอ จี ของลูกเอง เพราะไม่อยากเห็นงานของลูกเนื่องจากแม่อยากพักค่ะ ถ้าเห็นงานเดี๋ยวก็จะเข้าไปยุ่งอีกล่าสุดสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนสาวของหนุ่มนายณภัทรก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมกับรอยยิ้มสดใสนะคะ และได้เขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิคอนรูปยิ้มและหัวใจ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมายค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างเช่น ยิ้มสดใสมากค่ะ สวยมากจ้าแฟนนาย ยิ้มเยอะๆพี่ใบพี่เหมาะกับรอยยิ้มนะ รวมถึงบอกว่ารอยยิ้มนี้ช่างสดใสฝุดๆเป็นต้นค่ะ